สวัสดีครับพี่ๆท่านโอ้ยเหลื่อมตาดิ นี่สะพานมิตรภาพไทยลาวครับ ตอนกลางคืนจะสวยนะครับ ดูรถครับ ข้ามตลอดครับ โน่นครับ เรือข้ามฟาก มี บายศรี พญานาคครับเอาไว้บวงสรวง องค์พญานาคนะครับ เขาทำโป๊ะไว้น่าจะมีงานนะครับตรงนี้ <coughs> น่าจะมีงานบวงสรวง ตรงนี้นะครับ องค์พญานาค ไว้สำหรับกราบไหว้นะครับ กลางคืนจะมีร้าน ครับ ยาวถึงนู่นนะครับ ตกกลางคืน กลางคืนสวยนะครับ เขามโนรมจะอยู่ตรงนู้นครับ เขาลูกนู้นไกลๆครับ ที่ผมไปเมื่อวานนี้นะครับ เดินดูนะครับ พญานาค ร้าน20 บาท 50 บาทครับ บายศรี
ดอกไม้นะคะใบสี20 บาทจ้า ใบสีเล็ก20 บาทพร้อม
ครับ กราบไหว้ บวงสรวง องค์พญานาค สะพานครับ นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ เลื่อมตาครับ
โยงผ้าใส่ไปตามรั่วนี่นะ โยงผ้าบ่เป็นหยังดอกโยงผ้านี่ได้ เออบ่ได้แข็ง
นี่ครับ
ทั้งไต่ทั้งไต่ทั้งไต่เด้เสามันได้บ่ เอานี่แหละมันซุกนี่นะ อันนั้นเขาตียันลงหมดแล้วเนาะ
มาสักกราบสักการะได้นะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่อยู่ใต้สะพานนะครับ ไปนู่นครับข้ามฝั่งสะหวันนะเขตนะครับ น้ำเป็นสีขุ่นนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะครับ สะพาน ต่อนะครับ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับ ไมค์ก็ไม่ได้เอามา <coughs> มากราบไหว้ขอพรได้นะครับ ตอนนี้10 โมงกว่า ไปต่อนะครับ เดี๋ยวไปดู ร้านอาหาร กลางคืนครับถนนคนเดิน อยู่ที่สะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ กลางคืนจะสวยนะครับอาหารการกินเยอะนะครับ ตรงนี้ครับเดินจนนู่นครับ ไกลๆ จะสั่นหน่อยครับ เพราะว่าไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ไม่ข้ามโฆษณานะครับ ดูโฆษณาให้จบทุกคลิปทุกไลฟ์นะครับ ตอนนี้แดดร้อนมากครับ เดี๋ยวจะพามาดูกลางคืนด้วยนะครับ ถ้ามีโอกาส ถ้ามีเวลานะครับ สวยนะครับ ฝั่งสะหวันนะเขต มีร้านอาหารมากมาย ถ้าตอนกลางคืนเต็มหมดเลยครับ คนก็เต็มแถวนี้นะครับ ค่ำๆเย็นๆนะครับ เขาจะเปิดร้านนะครับ แถวนี้ มีที่นั่งเยอะแยะครับ มีหลายร้านให้เลือกซื้อมานั่งทานเป็นล็อกของใครของมันนี่ได้นะครับ ก็มีรถบรรทุกสินค้าข้ามไปข้ามมาตลอดนะครับ จนถึง4 ทุ่มนะครับ ร้านมากมายครับ มานั่งชิวๆกลางคืนครับ สวยครับ เลือกซื้อได้อาหารหลายอย่างครับ มาทานซอยจุก็มีครับ กุ้งเต้น ผมชอบกินซอยจุกับกุ้งเต้นนะครับ แซ่บอีหลีครับ สิ้นดาดก็มีครับ จะยาวไปตรงนู้นนะครับ นู่นครับ นู่นผมเดินมาตั้งนู้นไกลแล้วครับ เดี๋ยวพาเดินกลับ รถนี่วิ่งข้ามตลอดนะครับ นี่ ส่วนเขามโนรมตรงนู้นเขานู่นนะครับ ที่ผมขึ้นไปเมื่อวานนี้นะครับ ร้านก็สุดนู่นครับไกลๆ เดี๋ยวกลับแล้วครับ ไว้ร้อนครับตอนนี้ต้องมาตอนเย็นครับ ถึงจะสวย แต่เขาเปิดเพลงครับ ก็น่าจะปิดเสียงและถ่ายภาพบรรยากาศให้ดูตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวดูก่อนวันนี้ว่าจะได้กลับไหมครับวันนี้ นี้จังหวัดมุกดาหารนะครับ อยู่ที่สะพานมิตรภาพไทยลาว ข้ามไปก็สะหวันนะเขตนะครับ กลางคืนวิวสวยเด้อ สวยนะครับกลางคืน มาแวะมาเที่ยวมา นั่งทานอาหารได้นะครับ รถนี่เที่ยวตลอดครับ สะพาน เหลื่อมตาครับ ตอนนี้เหลื่อมตา <laughs> เหลื่อมตาแฮง คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับ ที่เข้ามาติดตาม ดูคลิปแล้วก็ดูโฆษณาให้นะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้เด้อครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวมาถ่ายบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ